ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหา Bitcoin ฟรีนะครับสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Bitcoin นะครับเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการหา Bitcoin ฟรีด้วยนะครับตอนนี้นะครับราคา Bitcoin เนี่ยขึ้นสูงมากๆนะครับไปถึงหนึ่งล้านหนึ่งแสนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตามข่าวในเรื่องของ Bitcoin นะครับสามารถดูในส่วนของเว็บ Bitkub ก็ได้นะครับหรือว่ากระเป๋า Bitkub ก็ได้นะครับทางแอป Bitkub หรือว่าเว็บไซต์เนี่ยดูได้เลยนะครับกระเป๋า Bitkub นะครับผมสามารถสมัครได้ฟรีนะเพื่อนๆลองไปหาสมัครดูนะครับลิงก์สมัคร Bitkub นะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะใส่ไว้ให้นะ วิธีการสมัครเนี่ยผมจะไม่สอนนะครับในเรื่องของกระเป๋า Bitkub นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูที่ YouTube นะครับมีคนสอนเยอะแยะเลยนะครับ Bitkub นะครับผมก็เป็นกระเป๋าที่เอาไว้ใช้ในการเก็บ Bitcoin นั่นเองสามารถฝากเงินเข้ามาได้ หรือว่าถอนเงินเข้าธนาคารก็ได้นะครับตรงนี้เราต้องไปศึกษาข้อมูลเอาเองนะครับในเรื่องของวิธีการโอนวิธีการฝากนะครับผมจะไม่สอนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคา Bitcoin ก่อน ราคา Bitcoin ล่าสุดนะครับตรงนี้นะครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับต่ำสุดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหนึ่งล้านสี่พันนะครับสูงสุดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็คือหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับผมนี่คือราคา Bitcoin ต่อหนึ่ง บี ที ซี นะครับผมนี่ฮะ สูงมากๆนะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยช่วงนี้นะครับ หลายคนเนี่ยมาเล่น Bitcoin กันเยอะนะครับผมทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับราคามันก็จะไม่เท่าเดิมนะครับมันจะมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับในส่วนของ Bitcoin นะใครอยากรู้ข้อมูลเนี่ยก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเว็บที่จะทำเงินเข้า Bitcoin กันเลยนะครับ สำหรับเว็บนี้นะครับผมมีชื่อว่า Smoner นะครับกดลิงก์สมัครด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับวิธีการสมัครเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับ Smoner นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่สามารถถอนเงินเข้า Bitcoin ก็ได้หรือว่า PayPal ก็ได้นะครับในช่วงนี้เนี่ย PayPal ยังไม่เปิดให้สมัครนะครับหลายคนเนี่ยยังไม่มีบัญชี PayPal หรือว่าบางคนเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Bitcoin กันนะครับสำหรับใครที่กดลิงก์ Smoner ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับให้เรากดคำว่าลงทะเบียนตรงนี้ เราจะใช้เป็นรูปแบบแอปมือถือหรือว่าเป็น เว็บไซต์ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งสองรูปแบบนะครับถ้าเราใช้เว็บไซต์เนี่ยแนะนำให้ใช้บน Google Chrome นะมันจะแปลเป็นภาษาไทยได้ง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการสมัครนะครับช่องแรกนะครับเป็นชื่อผู้ใช้นะครับเอาเป็นชื่อจริงหรือว่าชื่อเล่นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านจากนั้นก็กดติ๊กถูกสองช่องเลยจากนั้นเนี่ยก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับวิธีการสมัครไม่ยากสำหรับใครมีอยู่แล้วก็กดมีอยู่แล้วนะครับด้านล่างนะ จากนั้นเนี่ยก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของหน้าตาการใช้งานของเว็บ Smoner นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราจะต้องกรอกในส่วนของข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับ ให้เราไปดูที่ด้านซ้ายมือนะสลับมือถือก็กดที่สามขีดนะครับ สามขีดตรงนี้นะครับ ผมกดยืดออกมานะครับ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่า แล้วเราก็กดที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดเข้าไป จากนั้นนะครับผมให้เรามาดูที่ข้อมูลทั่วไปนะครับ ชื่อจริงนะครับ นามสกุลนะครับ กรอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรอกลงไปเลย ต่อไปนะครับ เมืองนะครับ เป็นอำเภอนะครับ ประเทศก็กรอกประเทศไทยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็กรอกลงไปเลยทั้งหมดสิบตัวนะครับ ผมกรอกศูนย์นำหน้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับ อ่า มันจะมีให้เราเลือกอยู่สองช่องทางก็คือ PayPal แล้วก็ Bitcoin สำหรับใครที่เลือก PayPal เราก็เลือก PayPal ไปนะครับ เรามาดูที่ด้านขวามือนะครับ ขั้นต่ำการถอนเงินนะครับ อยู่ที่สิบดอลลาร์นะครับ ทั้งสองสกุล นะครับ ถ้าใครเลือกเป็น PayPal เราก็มาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นอีเมล PayPal นะครับ กรอกอีเมล PayPal ลงไปนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการรับเงิน ถ้าใครเลือกเป็น Bitcoin นะครับ เราก็เอาลิงก์กระเป๋า Bitcoin ของเราเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทางเว็บเนี่ยจ่ายเงินเข้าไปในกระเป๋า Bitcoin ของเรานั่นเองนะครับ ผมจะเลือกเป็น อ่า Bitcoin นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเอาลิงก์กระเป๋านะครับ ที่เว็บ Bitkub นะครับผมนี่เลย กดเข้ามาที่กระเป๋า Wallet ของเราตรงนี้นะครับ ด้านบนนะ ดูในแอปก็กดตรงคำว่า Wallet นะครับ โอเคนะครับ เราจะเอาสกุลเงิน Bitcoin ใช่ไหม เราก็เลือกที่ Bitcoin นะครับ Bitcoin บี ที ซี นะครับผม แล้วก็ให้เรากดคำว่าฝากเหรียญนะครับ กดเข้าไป เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์กระเป๋าของเราตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นลิงก์กระเป๋าของเรากดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ นะครับผม วางลงไปนะครับ จากนั้นก็กดส่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นการบันทึกในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อมูลการถอนเงินด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ เว็บ Smoner เนี่ยเป็นการย่อลิงก์นะครับ โดยการนำลิงก์ต่างๆเนี่ยมาติดโฆษณา แล้วเราก็นำลิงก์ที่เราติดโฆษณาแล้วเนี่ยนำไปแชร์ในช่องทางต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยมาคลิกลิงก์ของเรานะครับ เมื่อมีคนคลิกเราก็จะมีรายได้จากการคลิกลิงก์นั่นเองนะครับ เปรียบเสมือน YouTube นะครับ ถ้า YouTube เนี่ยมีคนดูมันก็จะมียอดวิวขึ้นใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมีรายได้จากยอดวิวนั้นไป แต่ Smoner เนี่ยจะมียอดคลิกนะครับ โดยการคลิกลิงก์นะครับ เข้าไปดูแล้วเราก็จะมีรายได้จากการคลิกลิงก์นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานนะครับ เราจะต้องไปนำลิงก์มาก่อนนะ ลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างในส่วนของอ่า Google Play นะครับ โดยการอยากจะแชร์เกม Free Fire ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาดาวน์โหลดเข้ามาเล่นนะครับ วิธีการนำลิงก์ครับ ดูที่ด้านบนตรงนี้เลย แล้วก็ Copy ลิงก์ไปนะครับ ไปที่เว็บนะครับ ให้เรากดไปที่รูปจรวดด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมนี่ให้มันมีช่องลงมา แล้วเราก็นำลิงก์ของเราเนี่ยวางลงไปนะครับ แล้วเราก็กดคำว่าสั้นลงในกรอบสีฟ้านะครับผม กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นลิงก์ในส่วนของเว็บ Smoner นะครับ นี่เป็นการติดโฆษณาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ Copy ไปนะครับ และเราก็เอาไปแชร์ในส่วนของช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ จะแชร์ในส่วนของ Facebook ไม่ได้นะครับ ทาง Facebook เนี่ยจะสแปมในส่วนของลิงก์ของเรานะครับ เราไม่สามารถแชร์ผ่าน Facebook ได้ วิธีการแชร์นะครับ แชร์ในส่วนของ ไลน์ ได้นะครับ ผมส่งผ่านแชท ไลน์ ก็ได้นะครับ ให้เพื่อนช่วยกดให้ ตรงนี้สามารถแชร์ได้อ่าอีกหนึ่งช่องทางก็คือแชร์ในส่วนของช่องคอมเมนต์ในส่วนของคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับอ่าอย่างเช่นอ่าเป็นช่องของผมเองเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เนี่ยก็ให้เรานำลิงก์เนี่ยมาแชร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เขียนข้อความบอกว่ามันคืออะไรนะครับอ่าแจกเงินฟรีอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนไปให้มันดูน่าสนใจนิดนึงนะครับ แล้วก็กดแชร์ไปนะครับผมนี่แบบนี้นะครับอ่าจากนั้นอ่ะมันก็จะขึ้นลิงก์ Smoner นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่โดนสแปมนะครับผมก็คือถ้ามีคนคลิกลิงก์ของเราแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผมอ่าขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับลิงก์ที่เราแชร์เนี่ยเราจะเปิดหน้าเว็บเป็นเกม Free Fire ใช่ไหมแล้วก็กดตรงนี้นะครับคำว่าเนี่ยติ๊กถูกตรงนี้นะครับ โฆษณามันจะขึ้นเยอะนิดนึงนะครับผมนี่ครับกดติ๊กถูกให้ได้นะครับ เมื่อกดติ๊กถูกแล้วนะครับ ก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วเราก็รอประมาณสิบวินาทีแค่นั้นเอง รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับผมมันก็จะให้เรากดคำว่ารับลิงก์ด้านล่างนะครับ โฆษณาอื่นมันก็จะขึ้นแทรกขึ้นมานะครับ ไม่ต้องกดนะครับผม โอเค ให้เรากดรับลิงก์อีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็กดปิดไปนะครับนี่ฮะ มันก็จะขึ้นเป็นในส่วนของ Google Play Store Garena Free Fire ที่เราได้นำลิงก์มาติดในส่วนของ Smoner ไว้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการคลิกหนึ่งครั้งแล้วนะครับสำหรับคนที่กดผ่านลิงก์ของเรานะครับจำนวนการคลิกนะครับ จะดูในส่วนของกรอบสีส้มตรงนี้นะครับ สีส้มเนี่ยก็คือจำนวนการคลิกที่เราแชร์ลิงก์ของไป เราจะเอากี่ลิงก์ก็ได้มาติดโฆษณาแชร์กี่ลิงก์ก็ได้ หรือว่าจะแชร์ลิงก์เดียวก็ได้นะครับ ให้คนกดผ่านลิงก์ของเราเยอะๆนะครับจำนวนคลิกตรงนี้นะครับ ส่วนรายได้จากการคลิกนะครับ ผมก็คือช่องสีฟ้านะครับ ตอนนี้ศูนย์ดอลลาร์นะครับ ช่องสีเขียวคือการแนะนำเพื่อนนะครับ ผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะขึ้นช่องสีเขียวสำหรับช่องสีแดงเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย ซี พี เอ็ม นะครับสามเหรียญนะครับสามดอลลาร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมมีประวัติย้อนหลังให้ดูนะ ที่ผมทำมานะครับในช่วงเดือนกุมภานะครับสองพันยี่สิบนะครับจำนวนการแชร์ลิงก์หรือว่าคลิกลิงก์ของผมเนี่ยกี่ครั้งนะครับ แล้วก็รายได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอ่าโอเคนะครับผมในช่วงเดือนกุมภานะครับสองพันยี่สิบนะครับ มีจำนวนการคลิกลิงก์เนี่ยที่ผมได้แชร์ออกไปนะครับ อยู่ที่ สามพันสามสิบเอ็ด ครั้งนะครับ เป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับนี่เพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับว่าคลิกกี่ครั้งจะได้หนึ่งดอลลาร์นะครับ ลองคำนวณดูนะ ต่อไปนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับผมก็ให้เรากดไปที่คำว่าถอนเงินด้านซ้ายมือนะครับกดเข้าไปนะครับ มันจะมียอดเงินรวมทั้งหมดนะครับทั้งเดือนหรือว่าทุกเดือนที่เราทำมานะครับผมมันจะขึ้นยอดรวมตรงนี้คงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็คือ สิบเอ็ด นะครับผม สิบเอ็ดจุดสี่สี่ ดอลลาร์นะครับ ก็ให้เรากดถอนเงินได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมเคยถอนเงินของ PayPal ไปทั้งหมดหกครั้งนะครับผมก็คือเข้าทุกยอดนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับที่ผมถอนไปก็คือ เก้าสิบสามจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะครับผม สำหรับคลิปการถอนเงินนะครับในส่วนของ Bitcoin เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้อีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆของเว็บนี้นะครับว่ามันใช้งานแบบไหนแล้วก็จะได้เงินยังไงนะครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ลองไปสมัครดูได้นะครับในส่วนของ Summoner แล้วก็ Bitkub นะครับเอาไว้เก็บ Bitcoin นั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับนี่ก็เป็นการคลิกจำนวน สองครั้งนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะครับใน เดือนมกราคมหกสี่นะครับนี่เลยนะครับที่ผมคลิกไปเมื่อกี้นะครับผมลองไปทำดูได้ถ้ามีคนคลิกเยอะเราก็จะได้รายรายได้เยอะขึ้นนะครับไม่จำกัดนะครับผมทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับนำลิงก์มาแชร์ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อผมได้ลงคลิปเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ